แนะนำวิธีการยกรถให้สูงนะครับ นะครับอันนี้รถของผมนี่นะครับหนุนสูงประมาณสี่สิบเซน โดยฐานรากใช้อิฐบล็อกสองก้อน เอาสี่ก้อนนะครับเรียงไขว้กันเป็นฐานแล้วใช้ ใช้ถุงทราย อีกสองชั้น นะครับแล้วก็ใช้แม่แรงยกทีละข้าง ทีละล้อ ขั้นตอนแรกก็คือ <coughs> เอาใช้แม่แรงยกก่อนนะครับ แม่แรงยกทีละล้อปุ๊บพอยกทีละคืบโดยประมาณนะครับอย่ายกทีเดียวนะครับอันตรายนะครับ ยกทีละคืบ อันนี้ผมยกถึงสามรอบนะฮะ อิฐบล็อก แล้วก็พร้อม ทรายอีก สองถุงนะครับเทิงกันอยู่นะครับ ครับลองเพื่อนๆลองไปใช้ดูนะครับจะได้ผล ครับผม ก็ช่วยได้เยอะครับไม่พลิกไม่เอ็นแต่ก็ให้ฐานมันเสมอเรียบเท่านั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับ